สวัสดีครับ 4 สิ่ง 4 อย่างทำแล้วไม่รวย ห้ามทำเด็ดขาดคนลายมือกากบาท X อยากรวยอยากได้ดี จะต้องห้ามทำสิ่งนี้ 4 สิ่ง 4 อย่างนี้สำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ชะตาชีวิตของคนเราไม่ใช่เรื่องล้อเล่น ท่านอย่าคิดว่า การที่จะกระทำอะไรบางอย่างในชีวิตของท่าน ท่านต้องตัดสินใจให้ดี คิดให้ดีก่อนที่จะทำ ทำไปแล้วกลับมาเป็นอย่างเดิมไม่ได้ มาดูอย่างแรกเลย สำหรับคนลายมือกากบาท คนลายมือกากบาทถ้าเปรียบได้ก็เปรียบเหมือนหมอดู เปรียบเหมือนคนที่มีพลังจิต เปรียบเหมือนซิงแส เปรียบเหมือนคนที่มีวิชาความรู้ทางด้านเรื่องไสยเวท ถ้าเปรียบได้อย่างนั้นก็เปรียบครับ แต่บอกไว้เลยว่า ข้อแรกบ่งบอกได้เลยว่าห้ามสงสารคนเด็ดขาด ถึงแม้ท่านจะสงสารอย่างไร ไม่ใช่กรรมของเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา อย่าไปยุ่ง เดี๋ยวหมอซันจะพูดให้ฟัง มีเรื่องเล่า เล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไร บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง ถ้าบอกว่าเรื่องจริงก็ได้ แต่หมอซันขอว่าพูดว่าเป็นเรื่องเล่าแล้วกันนะครับ เรื่องบุคคลคนนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเขาเป็นหมอดู เขาเป็นคนที่มีจิตสัมผัส เขาเป็นคนที่เชื่อเรื่องราวลึกลับ แล้วมี X กากบาทตรงกลางหัวใจ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือนะครับ ตรงกลางหัวใจนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวามือ มีทั้งสองด้านเลย บ่งบอกถึงอดีต อนาคต และปัจจุบัน เขาก็ยังมีเซนส์อยู่ แถมยังเป็นคนที่มีสามเหลี่ยมอยู่ตรงเนินเสา บ่งบอกได้เลยว่าคนคนนี้ โอ้โห เกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับล้วนๆนะครับ แต่วันนั้นมีบุคคลขอความช่วยเหลือจากเขา บอกว่าโอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานเจอปัญหารุมเร้า เรื่องราวต่างๆก็มาเยอะแยะ ด้วยคนคนนี้เป็นคนที่ขี้สงสารคน บอกได้เลยนะครับ หมอดูอย่าสงสารนะครับ กรรมใครกรรมมันนะครับ ถ้าเป็นคนรู้วิชากากบาทตรงกลางหัวใจนะครับ กลุ่มของเรากลุ่มกากบาทตรงกลางหัวใจนะครับ กลุ่มของช่องหมอซันนะครับ ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ กลุ่มของเรานะครับ อย่าสงสารเด็ดขาด มันไม่ใช่เรื่องของเรา เราอย่าไปยุ่งนะครับ ถ้าท่านยุ่งจะเป็นอย่างไร อ้าว ข้อที่หนึ่งเลยบอกได้เลยว่าท่านจะรับแทนเขานะครับ และเขาจะมาสมน้ำหน้าใส่ท่านนะครับ ถึงแม้ว่าเขารู้นั่นแหละว่าคุณเป็นคนช่วย แต่ด้วยเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมนะครับ ยุ่งกับกรรมคนอื่นแล้วนะครับ เทพเทวดาที่สถิตอยู่ในตัวคุณจะไม่มีเข้ามาช่วยเหลือเด็ดขาด นี่เป็นเรื่องเล่าจากบุคคลคนนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของคนที่รู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ก็ถือว่ารับฟังกันสนุกสนุกแล้วกันนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องนี้นะครับสงสารเขาอย่างมาก จะช่วยเขาจะเอาน้ำมนต์ไปให้เขา ด้วยความรู้ของตัวเองจริงๆก็รู้ไม่มากหรอกนะครับแต่ด้วยความที่เป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสนะครับก็อยากจะช่วยนะครับไปทำแบบนี้แก้อย่างนี้เอามีดหมอไปปัดให้เขาเอาน้ำมนต์ไปราดให้เขาสุดท้ายเป็นไงครับ มันย้อนกลับมาที่คนทำ พอย้อนกลับมาที่คนทำเป็นยังไง นะครับคนทำรับไป ไอ้คนที่โดนทำหายครึ่งหนึ่งนะครับก็สบายขึ้น พอสบายขึ้นเป็นยังไงครับ ไอ้คนสงสารเนี่ยแหละ ทำยังไงก็ไม่หายแล้ว นะครับ แก้ยังไงก็ไม่หายแล้วไปช่วยเขานะครับมารับกรรมแทนเขาไปนะครับใช่เรื่องไหมล่ะครับ นะครับเพราะฉะนั้นกรรมใครกรรมมันอย่าสงสารใครเรารู้แล้ว แล้วบอกได้เลยนะ กำลังจะรวย บุคคลคนนี้กำลังจะดวงพุ่งกำลังจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคเป็นมหาเศรษฐี รวยเป็นเศรษฐีเลยนะครับธุรกิจร่วงทันที กำลังมีความสุขเป็นยังไงล่ะครับ หมอซันจะใช้คำว่าอวดดีก็ได้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องของท่านท่านอย่ายุ่งนะครับ ไม่ใช่เรื่องของเรานะครับจะสงสารแค่ไหนจะรู้ว่า บางคนเถียงด้วยนะครับบอกว่า ทำไมอ่ะช่วยคนมันเป็นเรื่องดี นะครับเคยได้ยินพระท่านพูดไหมครับ กรรมใครกรรมมันโยมไม่มีใครช่วยโยมได้หรอก เคยได้ยินไหมครับในหนังจากวงก็มี นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งห้ามเด็ดขาด มาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ที่ปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านอยู่ แม่ซื้อที่คอยรับเวลาท่านตกเปตอนกลางคืนตอนเด็กพอตกดังแป๊บท่านก็คิดดูแล้วกันสูงสูงนะตกลงมานะแล้วหัวนิ่มๆนะตัวนิ่มๆนะ ทำไมไม่เป็นอะไรเลยไม่เจ็บด้วยตอนเด็ก ทำไมครับเพราะว่ามีเทวดาประจำตัวคอยปกปักคุ้มครองรักษาท่านอยู่ ข้อที่นี้บ่งบอกเกี่ยวกับว่าสัจจะ เกี่ยวกับสัจจะวาจา คำปฏิญาณ นะครับ อย่าล้อเล่นเป็นอันขาดพูดอะไรไปแล้วต้องทำบางคน สัญญาสาบานนะครับ บางคนสัญญาสาบานถึงขั้นแบบไปสัญญาไปสาบานกันไหม นะครับไปที่นี่นะครับไปที่ศาลหลักเมืองไปสัญญาสาบานกันไหมนะครับท้าหรือว่าเป็นคนสมัยก่อนก็จะเป็นเขาว่าจะให้สัญญาก่อนนะครับให้สาบานกันเลยนะครับว่าใครโกหกข้อนี้ห้ามเด็ดขาดถ้าโกหก จะไม่รวยไปทุกภพทุกชาตินะครับมันติดกรรมมันหนักมาก นะครับผมเขาเรียกว่าหนักมากๆในตำราเขากล่าวไว้เช่นนั้น นะครับอยากจะรวยอยากได้ดีอย่า สาบาน อย่าติดคำพูดวาจาถ้าท่านบนกับครูบาอาจารย์เอาไว้นะครับว่าจะทำแบบนี้ทำแบบนี้แบบนี้ นะครับขอให้ลูกได้แบบนี้ได้แบบนี้ได้แบบนี้แล้วไม่ทำตามคำที่พูดโอ้โหคนคนนี้ไม่มีวาจา ที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่มีวาจาคำไหนคำนั้น นะครับไม่มีวาจาคำไหนคำนั้นคนเรายิ่งเป็นคนลายมือกากบาทอย่างที่สองวาจาต้องตรง นะครับศักดิ์สิทธิ์ตรงไปตรงมาอย่างจะบอกว่าครูบาอาจารย์ลูกขอให้ยอดวันนี้นะครับขายให้ได้วันละหมื่นสมมุตินะครับสมมุติ นะครับได้วันละหมื่นเอาพอได้ตามใจหมายแล้วนะครับลูกจะทำแบบนี้นะครับจะถวายเงิน3,000พูดไปแล้วพอเอาเข้าจริงไม่ถวาย ไม่เป๊ะ นะครับมันผิดคำพูดนะครับข้อที่สองห้ามทำเด็ดขาดผิดคำพูดเสียศักดิ์ศรีด้วย นะครับคนเราพูดอะไรไปแล้วนะครับต้องเป๊ะต้องตรง บอกทำแบบนี้ต้องเอาให้ได้นะครับต้องทำให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นพูดอะไรยิ่งกับพูดกับครูบาอาจารย์ไม่ได้เด็ดขาดนะครับท่านเพียงแค่คิดอธิษฐานจิต ก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าทำไม่ได้แล้วแล้วจะรวยได้ยังไงครับผม นะครับ พูดอยากได้นู่นอยากได้นี่ นะครับผมแต่เราจะเอานู่นเอานี่แต่ว่าไม่ทำทันทีไม่ตกลงที่พูดคำไหนคำนั้นสินะฮะคำไหนคำนั้นคนเรานะครับผม มาดูข้อต่อไป นะครับ ข้อที่3ข้อที่3เกี่ยวกับวาจาเช่นเดียวกันแต่ข้อนี้ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเกี่ยวกับปากของท่าน ปากของท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเป็นคนที่มี X ตรงกลางหัวใจ มันเป็นสัญลักษณ์แห่งสวรรค์นะ มันเป็นสัญลักษณ์แห่งอย่างหนึ่งนะครับผมกลุ่มของเรากลุ่ม กากบาทตรงกลางฝ่ามือท่านต้องเข้าใจ นะครับผมเข้าใจในหลักของตัวเอง นะครับผมเรามาแชร์ประสบการณ์ลงใต้คลิปนี้ได้ว่าท่านเจอเหตุการณ์อะไรมาบ้างนะครับแชร์เข้าไปนะครับเพื่อเป็นธรรมทานบอกเข้าไปใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อพิมพ์เข้าไปเลยครับช่องหมอซันอนุญาตให้พิมพ์ได้เต็มที่คอมเมนต์เล่าเรื่องเหตุการณ์ได้เต็มที่ นะครับผมเล่าออกมานะครับผมว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรบ้างนะครับบอกได้เลยว่าคนลายมือกากบาทปากศักดิ์สิทธิ์ นะครับอย่าคิดแช่งใคร นะครับพอแช่งแล้วคนนั้นจะวิบัติ นะครับจะวิปลาสก็คือเป็นบ้าก็ได้นะครับหรือว่าขึ้นอยู่กับความแรงของแต่ละคนนะครับหรือว่ามันจะมีสิ่งนั้นเกิดขึ้น นะครับไปแช่งเขาแต่ว่ามันไม่เป็นเช่นนั้นสินะครับแช่งเขาเขาเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันจะย้อนกลับมาสู่ตัวท่านครับท่านเคยได้ยินไหมครับ ทำสิ่งไหน ได้สิ่งนั้น เห็นสิ่งไหนก็ได้เห็นสิ่งนั้นก็ได้สิ่งนั้นเช่นเดียวกัน นะครับท่านไปแช่งเขาเขาได้อย่างนั้นเขาทุกข์ทรมาน นะครับท่านก็ย้อนกลับมาหนักหลายเท่า เพราะว่าคุณเป็นคนที่มีตรงนี้ไงครับคุณเลยได้หนักหลายเท่ากว่าคนอื่นเขา นะครับแทนที่ท่านจะรวยรุ่งโรจน์ไปแล้วนะครับเกิดไปโกรธมันเลยไปแช่งมัน นะครับผมวาจาสิทธิ์นะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าไปแช่งใครเป็นอันขาดข้อที่3มาดูข้อที่4ข้อที่4เกี่ยวกับความเชื่อโบราณ แต่ว่าใครไม่เชื่อก็ไม่ผิดนะครับ แต่เราเป็นกลุ่ม ของคนลายมือกากบาท บอกได้เลยว่ากลุ่มนี้ต้องเชื่อ นะครับผมไปไหนมาไหนท่านเคยได้ยินไหมครับผม เราจะไม่ทำอะไรครับ เราจะไม่กินของเหลือจากใคร เราจะไม่ทำอะไรอีกเราจะไม่อาบน้ำที่ใช้ฝักบัวที่คนเอาไปใช้ถูอวัยวะเพศของต่ำ ใส่หัวเรา นะครับผม แล้วมีอะไรอีก นะครับผมเราจะไม่ลอดราวผ้า มีอะไรอีกครับผมเราจะไม่มุดกระโปรง มีอะไรอีกครับผมเราจะไม่ลอดระหว่างขา มีอะไรอีกครับผม โอ้โหมีหลายข้อสารพัดนะข้อห้ามเนี่ย นะครับผมเราไม่กินของงานศพ นะครับ บางคนไปแค่ไปก็ป่วยแล้วนะครับผมแต่บางคนไม่เป็นอะไรไงก็ไม่เชื่อไงนะครับผมแต่ว่าคนที่มีเซนส์แรงๆหนักๆอะนะครับผมเขาไปปุ๊บก็ป่วยแล้วนะครับผมบางคนนี่ไม่ได้เลยแตะต้องปุ๊บกลับมาป่วยเลย3วัน7วันนะครับป่วยแบบงงๆมันเป็นอะไรวะเนี่ย นะครับผมเป็นถึงขั้นนั้นแต่ก็ไม่เป็นก็ดีแล้ว นะครับผมบางคนไม่เป็นก็ดีแล้วนะครับผมแต่ว่าท่านก็อาจจะเจออย่างอื่นแทน นะครับผม เรื่องราวพวกนี้นะครับข้อที่4คน ลายมือกากบาทนะ ห้ามมุดของต่ำห้ามเกี่ยวอะไรต่ำๆเด็ดขาดนะครับหรือว่าไปสถานที่เกี่ยวกับมีของวัตถุที่ไม่ได้ปลูกเสกอะนะครับมันมีอะไรแบบเร้นลับมันมีอะไรแบบเขาเรียกว่าหมอซันเขาเรียกว่าของปลอมแล้วกันวัตถุมงคลของปลอมนะครับท่านก็เคยเห็นนะครับเป็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับแบบ นะครับทำเลียนแบบนะครับแต่วางกันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับมันจะแบบทำให้ติดนะครับมันมีอะไรแฝงอยู่นะครับทำให้ท่านดวงตกทำให้แบบตกไปด้วยนะครับหมอซันเลยบอกว่าห้ามไปในจุดอับโคจรนะครับอย่างเช่นอะไรครับพวกป่าช้านะครับสถานที่คนไม่ไปกันวัดร้างนะครับผมสถานที่ของแบบแบกระดินนะครับผมเก่าโบราณนะครับผมท่านต้องมีดีพอตัวใส่พระเครื่องเต็มตัวนะครับแต่บางคนไปก็จะเจ็บป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วดวงก็ตกด้วยนะครับจะรวยก็กลายเป็นรวยไม่สุดไงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังในความเชื่อนะครับผมข้อนี้สำคัญเป็นอย่างมาก นะครับผมใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับบางคนก็จะใช้แต่ของดีๆแพงๆ นะครับผมมันไม่ได้ระบุนะว่าเฮ้ยของดีของแพงมันเป็นของที่ถูกต้อง นะครับผมแต่ว่ามันเป็นความเชื่อของชาวจีนที่บอกทางด้านเรื่องฮวงจุ้ย นะครับผมเขาจะเอาของใหม่ไม่เอาของแตกหักเลยแต่บางคนไม่เข้าใจไงครับผมโอ้ยอะไรเป็นนิดหน่อยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เลยเด็ก นะครับถ้าคนเชื่อทางด้านเรื่องโชคลาภเงินทองดวงชะตาเขาจะเชื่อกันเป็นอย่างมากนะครับเป็นอะไรนิดหน่อยเขาจะรีบปรับปรุงนะครับผมปรับปรุงเปลี่ยนแก้ไขทันทีนะครับผมเขาเชื่อว่านิดหน่อยตรงนี้มันจะเยอะๆเข้าเยอะๆเรื่อยทำให้ดวงชะตาตกต่ำ นะครับผมอย่างเช่นมีหลายบริษัทชื่อดังในฮ่องกงนะครับผมเขาจะห้ามเด็ดขาด นะครับไม่ทำสิ่งนี้ ไม่อะไรเก่าพวกเขาจะเปลี่ยนรื้อใหม่ทันที นะครับผมอะไรที่สิ้นอะไรที่แตกหักเปลี่ยนรื้อใหม่ทันทีเขาเชื่อว่าธุรกิจการงานเขาจะตกต่ำนี่เป็นความเชื่อของชาวจีน นะครับผมและคนไทยก็เชื่อไหมหมอซันเชื่อว่าศาสตร์นี้นั้นมีจริงพิสูจน์กันมาแล้ว นะครับผมใครจะไม่เชื่อก็มันก็มีนะครับในคอมเมนต์ก็มีทักมาอยู่บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง อย่างเช่นต้นไม้นะครับต้นไม้นี่มันเป็นต้นไม้ที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับผมต้นไม้เหี่ยวเฉาภายในบ้านเขาไม่ให้มีเด็ดขาดในตามศาสตร์ของฮวงจุ้ยแล้ว นะครับผมอันนี้หมอซันแยกประเด็นกับเรื่อง4สิ่ง4อย่างนะครับผมจบไปแล้วนะครับ ก็คือว่าต้นไม้นี่เหี่ยวไม่ได้เลยแต่แน่นอนครับที่ยุโรปนะครับพอต้นไม้ต่างฤดู นะครับผม มันก็เหี่ยวตามฤดูใบไม้ผลิ นะฤดูใบไม้ผลิก็ต้นไม้ผลิบานนะครับฤดูหิมะนะครับต้นไม้ก็เหี่ยวตามกาลเวลา นะครับผมแล้วก็ลองสังเกตดูในช่วงหิมะตกนะครับดวงชะตาโชคลาภของเขาก็จะเงียบเปลี่ยนไปตามกาลเวลาของนิสัยและบุคคลในช่วงนั้นด้วย นะครับผมมันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับผมส่วนโปรดใช้วิจารณญาณกันแนะนำนะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นมีความสุขนะครับผมเรื่องราวพวกนี้เป็นเรื่องลึกลับนะครับผมบางทีเรื่องราวต่างๆมันอาจจะละเอียดอ่อนจนท่านไม่เข้าใจนะครับท่านต้องอ่านในตำราด้วยซ้ำว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับหมอซันก็ไม่สามารถที่จะอธิบายในช่องให้ชัดเจนนะครับในคลิปเดียวให้จบเป็นไปไม่ได้นะครับผมแต่หมอซันเข้าใจเรื่องพวกนี้ว่า ในตำราเขากล่าวไว้เช่นนี้มันเป็นศาสตร์ของเขาจริงๆและแม้กระทั่งในยุโรปเขาก็เชื่อ นะครับผมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่างเลข13นะครับที่อเมริกาที่ต่างประเทศเขาไม่เอากันนะครับชั้นที่13จะไม่มี นะครับผมในมุมอับของโลกจิตแห่งวิญญาณนะครับของฝรั่งก็มีนะครับต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ปีศาจเขาก็มีนะครับถ้าท่านไม่เข้าใจท่านอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนก็ได้นะครับพวกตุ๊กตาต่างๆก็มีเรื่องราวอาถรรพ์ นะครับสิงสู่กันอยู่เป็นไปได้นะครับผมโอเคครับขอให้ท่านแช่มชื่นมีความสุขนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ